แต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของนำเจ้าออกนำส่อง ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี คิดไปเองฝ่ายเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่ดนบ่นานก็ฮักของเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา น้อยสร้างคือใจ เป็นจังใดละทีนี้ เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายก็เลยได้นั่งฮ้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนฮักเป็นได้แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน ก็หัวใจแหลกลา ปิดตำนานหาเขาข้างเดียว ปิวซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไปหามองเจ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียวบ่ต้องโทษไผ เจ็บคักบ่เสียว ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ มา เป็นจังใดละทีนี้ เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายก็เลยได้นั่งฮ้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนฮักเป็นได้แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน ก็หัวใจแหลกลา ปิดตำนานหาเขาข้างเดียว ปิวซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไปหามงเจ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียวบ่ต้องโทษไผ เจ็บคักบ่เสียวถามเจ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน ก็ หัวใจแหลกลา ปิดตำนานว่าฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันซื้อเอาใจไปหาหมู่เจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่ต้องโทษไผ เจ็บคักบ่เสียว ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่ มึงจื่อบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว มึงจื่อบ่